ลื่น สุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่าอ้าวลาลาลา สวัสดี สวัสดีค่ะพี่พี่ อ้าวหาวแล้ว หาวเลยจะกินมือ <laughs> อ๋อกินมือ อันนี้ acting eye อีกแล้ว มันชิมันชิมันชิ มันชิมันชิมันชิ โอ้ย มอนชีนอนแล้วนะแสนดี มอนชีนอนแล้วนะ <laughs> สวัสดีนะคะอู้พี่ๆ950คนสวัสดีนะคะเซเลบเหรอ <laughs> น้องร้องไห้ไหม ร้องสิร้องแหละแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ร้องหรอก <laughs> รุ่นนี้ไม่ค่อยร้อง รุ่นนี้ อยากเล่นอย่างเดียว อะจุปจี อะจุปจี กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกลอกเชียบเชียบ ลูกลอกเชียบเชียบ <laughs> แม่ก็เรียกคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่ กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันๆไม่ต้องทำอะไร ไปดีกว่าแค่กินแล้วออกไข่ปัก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 ตากปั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 กตากปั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 ก ไก่ขอกินหน่อยได้ไหมคะ ยำ ยำ ปัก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 ตากปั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 กตากปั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 ก สวัสดีพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไปหมุนไปให้รอบ วันที่17มิถุนาแสนดีมีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะจ๊ะเวลาเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนะใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าใครอยากเจอแสนดีมาเจอกันวันที่17มิถุนายนนะคะอีเวนต์แรกของแสนดี คานได้ยังเหรอยังขี้เกียจคานแต่ว่าเขาอยากถัดอะเวลานั่งแล้วเขาอยากเอาก้นถัด นะหมุนไปเลย วันวันไม่ต้องทำอะไร แสนดีขา หน้าตาเหมือนคุณพ่อมากใช่ค่ะ แสนดีทักทายพี่ๆด้วยนะ ทักทายยังไงคะ สวัสดีค่ะ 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 <laughs> แสนดีอาจจะตะลึงแม่อยู่นะ ปัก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 กระตากปักปักปักมากแสนดี7 เดือนค่ะ7 เดือนแล้ว7 เดือนแล้วค่ะ <laughs> อ่ะ แม่ค้า แม่ค้ากินค่ะ นะคุณพ่อ คุณพ่อสอนภาษาอังกฤษหน่อยสิคะ วิชาผลไม้ค่ะวันนี้วิชาผลไม้
Strawberry strawberry apple apple strawberry watermelon
ไหนบอกแสนดีแสนดีกินอะไรก่อนดีนะ แสนดีกินอะไรก่อนดีนะ แสนดีชอบสตรอเบอรี่มาก
อืม
เพราะว่ามัน
ลูกพอดีมือ
พอดีมือ สวัสดีค่ะน่ารักโตเร็วมากเลยติดตามตลอดอ๋อถ่ายรูปกับคุณแม่มาแล้ว น้อง7 เดือนแล้วค่ะตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะ ไม่รู้สิเนี่ยเดี๋ยวก็ไปหาหมอวันที่19แหละ
ก็ ขั้นต่ำก็เจ็ดอะเพราะว่า
น่าจะ7เนาะ
เกินแล้วเพราะว่าล่าสุดไปเจ็ด แต่ก็ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์
แต่แสนดี
อาคินไปเก้าแล้วอะ
อ้าวก็โครงเขาใหญ่อันนี้โครงไซส์เล็กค่ะ
ก็ดูไซส์พ่อเขา
<laughs> ดูไซส์พ่อนี่ดิ
ดูไซส์พี่เบนเลยแค่เฉพาะขาพี่เบนกับขาเอิร์ธมันก็คนละ
คนละครึ่ง <laughs> บ้านนี้ size mini ค่ะเพราะว่าทุกคนตัวเล็กมาก <laughs> ดูคุณพ่อซะก่อน แต่มวลกล้ามเนื้อพ่อเยอะนะคะ
มวลกล้ามเนื้อเอิร์ธเท่ากับกล้ามเนื้อของพี่เบนแต่ว่า
<laughs>
ความยาว
ความยาวไม่เหมือนกันของเราเน้นแน่น
ครึ่งหนึ่ง แสดงว่าของเอิร์ธ อะ
<laughs> นั่งได้แล้วน้องน้องนั่งได้แล้วค่ะ
ความแน่นหนาเป็นสองเท่าของเขา
แต่บ้านที่รักฝั่งแม่ก็สูงกัน150 160
90
อย่างพ่อกิ๊กสูงเท่าไหร่
168
แต่ที่รักเหมือนมาฝั่งแม่ที่รักมากกว่า
แม่ 158อ๋อ
150
เอ๋ย
แล้วแสนดีจะสูงเท่าไหร่ดีคะ
อย่างดีก็น่าจะเหมือนเรามีเรียม
อืม <laughs>
ไปไปทางบ้านคุณปู่
ถอยหลังถอยหลัง
โอ้ เดินหน้าไม่เป็นแต่ถอยหลังเป็นเก่งเกินไปแล้วนะ
อืม เน้นถอยหลัง รักครอบครัวนี้มากขอบคุณค่ะ
อุ้ย ไป ปิ้ว ปิ้ว
อุ้ยฝนมาแล้ว ให้เขานั่ง
Let's play. Let's play. Let's play.
<laughs> พ่อฟัดอีกแล้ว พ่อฟัดอีกแล้วพ่อฟัดทั้งวันเลยค่ะ ขอบคุณใจส้มด้วยค่ะ พิมพ์เดียวกัน <laughs> มา
จะนั่งหรือจะนอน
นั่งก็ได้ จะหวานเท่าคุณแม่ไหม อืม <laughs> มา Let's play อันไหนลิงคะ อันไหนลิงนี่ไง
Monkey
Monkey monkey โอ้
ขอที เอาให้มันหงายไหม
ได้
แป๊บหนึ่งลูก
<laughs>
แป๊บหนึ่งนะครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น แล้วอันที่เป็นปลาตู้ปลาอยู่ไหน ตัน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  โอเค
ตามตาม
<laughs> แทมแทม แทมแทมโอ้ elephant monkey อะไร <laughs> Tiger Tiger ไหนคุณพ่ออธิบายสิว่า tiger ลักษณะมันเป็นยังไงแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> เล่าให้แสนดีฟังหน่อย
ยังไม่รู้เรื่อง
<laughs>
Tiger Tiger is a shoe, you know, shoe, shoe, very famous shoe.
แล้วมันอะไรโอนิสุกะ
Onitsuka Tiger.
โอนิสุกะ tiger โอ้แสนดีมองว่าพ่อพูดอะไร
Very famous shoe. You know?
No.
Oh, this guy tiger.
Tiger like animal. อุ้ย hippopotamus. <laughs> เป็นยังไงคะลูก
กดหนูต้องกด
โอเค Tiger Tiger อุ้ยฝนตกแล้ว
Tiger.
สวัสดีพี่ๆค่ะ
Tigre.
ตึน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  <laughs> ไม่เปิดไฟกันนะ
Three.
ดัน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  ดัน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 
Elephant. Monkey. Wow. Tiger. Three, two, one.
ขอบคุณค่ะ
Elephant.
ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่อะไรนะอเมอร์เหรอ อาจจะ อ่านชื่อผิด น้องแสนดี7 เดือนแล้วค่ะ แทนแทน
Tiger.
แทนแทน แทนแทน แทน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  แทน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  <laughs> ขอบคุณสติกเกอร์ทางขวามือด้วยนะคะ โอ้โห โอ้โห มือหนักมากเลย
เอาสิ
โอ้แสนดีได้หมวกด้วยนะ หมวกเท่มากเลย ขอบคุณค่ะคุณยูใช่ไหมคะ ป้าเอ๋แสนดี ขอบคุณพี่ตะกแตนนะคะ ขอบคุณพี่เทรซี่นะครับ เสือร้องยังไง เสือร้องยังไง ว้าวมังคีร้องไง
เก่งเลยกับแมว
ลิงร้องยังไง
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ช้างร้องยังไง
แปลนแปลนแปลน
แปรนแปรน กินดีกว่า
เออ
ดันดันดัน
เออมาตี
ทันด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 ัน ดัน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  ทันทัน หนึ่งสองฮู้
มงพลิกมง
ฮู้ ดูนะดูนะแสนดีดูนะ ทันทัน ทันทัน น่าง่วงมากเลยลูก นอนไหม ทันทัน โอ้เสียงอะไรคะ
เสียงช้าง
เสียงช้าง หน้าเหมือนปู่ ทัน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  ทัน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  ทัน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 
ง่วงยัง
ง่วงแหละณเวลานี้ ตาลอย <laughs> อ่ะแม่ค้าตั้งร้านขายเลย แม่ค้าตั้งร้านขายนะตั้งร้านขายอะไรบ้างคะ สับปะรด ขายกล้วย ขาย ส้มค่ะ ขายสาลี่ค่ะ ตอนนี้เหรอมีคิวร้องเพลงเมื่อวานก็ไปร้องเพลงมาค่ะแล้วก็วันนี้จะไปถ่ายหนังตอนนี้แม่ถ่ายหนังอยู่นะแล้วก็คอนเสิร์ตด้วย17นี้เจอกันได้ที่ระยองนะคะงานผลไม้18เจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ อยู่ใกล้ที่ไหนก็มาเจอกันได้นะครับ อ่ะจ้า จ้า <laughs> ส่งต่างจังหวัดไหมหมายถึงว่า ผลไม้ใช่ไหมคะ <laughs> แม่ค้าขายอะไรบ้างคะทุเรียนมีไหมคะ Do you have durian? Do you have durian? มีไหมคะ ไปด้วยจ้า17นะ17น่าจะร้องประมาณ2 ทุ่มนะคะที่งานผลไม้จังหวัดระยองเต็มวงนะ17เต็มวงมาเจอกันได้ดนตรีสดมีรำวงมีวาไรตี้เลยมาแดนกันหน้าเวทีชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มานะจ๊ะ ซื้อสับปะรดส่งสุพรรณค่ะพี่บอก แล้วก็วันที่18นะคะ18เปาไปร้องที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเวลา6 โมงเย็นนะคะมาเจอกันได้นะครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  แม่ค้าพี่เขาบอกว่าขอสับปะรดค่ะสับปะรด ส่งสุพรรณ อ่ะ ใส่สับปะรดให้หน่อยค่ะ ใส่สับปะรดในถุงให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> ตึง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  ตอนนี้น่าจะ7ค่ะน่าจะ7โล แสนดีเป็นสาวไซส์มินิค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ตัวเล็กๆ <laughs> บ้านนี้ตัวเล็กๆน้อยๆตัวมินิมอล ส่งสุพรรณค่ะขอบคุณพี่แพตตี้ครับ เดี๋ยวคุณแม่จะไปเตรียมตัวแล้วนะคุณแม่จะเดินทางไปถ่ายหนังวันนี้ค่ะวันนี้ถ่ายตั้งแต่บ่ายยันเที่ยงคืนเลยมั้งวันเนี้ย อ๋อแม่ค้าเรียงของได้ไหมคะ โอ้ฝนมาแล้วลูก ฝนตกหนักมากเลย บ้านพี่ๆฝนตกไหมคะ บ้านแสนดีฝนตกนะ อะไรคะลูกอ๋อสตรอเบอรี่เหรออ่ะหนูเก็บสตรอเบอรี่ให้คุณแม่สิ โอเคนี่สตรอเบอรี่อยู่นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ สาลี่สุพรรณ ตกแล้ว พัทยาตกนี่ตอนนี้อยู่แถบสายไหมตกหนักเลย ลาดพร้าวตกทุกวัน วันนี้เปาไปถ่ายแถวแถว อะไรอะ ถ่ายแถวแถว ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะประมาณพระราม3น่าจะตกอยู่นะ ซื้อกล้วยส่งจันทบุรีแลกกันไหมคะแลกกับทุเรียนจันทบุรีไหมคะ <laughs> สมุยตกทุกวันเลยกำลังตกเลยค่ะปากเกร็ดเหรอ เมื่อวานเปาไปร้องแถวแถว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะเป็นงานของ GLO ว้าว นนทบุรีเนาะ บางบัวทองกำลังจะตกค่ะ เอานี่ออกกันดีกว่า อยากให้น้องแสนดีมาเที่ยวจังหวัดตรังค่ะเดี๋ยวให้โตก่อนนะ เดี๋ยวให้โตกว่านี้จะพาเที่ยวเดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายหนังเสร็จปีนี้เดี๋ยวน่าจะไปปลายปีน่าจะออกเที่ยวได้แหละ ช่วงนี้คุณแม่ก็งานยุ่ง อันไหนสตรอเบอรี่คะขอสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ ขอสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ มืดทุกที่เลยตอนนี้ใช่ค่ะตกหนักมาก เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะแม่ไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว เดี๋ยววันนี้แม่จะเดินทางไปถ่ายหนังตอนเนี้ยแหละ